สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการ Debbie Barbie ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้ซึ่งวันนี้เราจะใช้บ้านลิกะจังนะคะ เพราะบ้านลิกะจังก็นำไปใช้ประยุกต์เป็นบ้านบาร์บี้ได้เช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนของห้องเก็บเสื้อผ้านั่นเองค่ะ เน่จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเล็กๆเลยนะคะ ส่วนของด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ที่มีต้นไม้มีดอกไม้เล็กน้อย แล้วก็มีโต๊ะจิบน้ำชานะคะโอ้ ซึ่งโต๊ะจิบน้ำชาโต๊ะนี้เนี่ยโหเต็มไปด้วยขนมหวาน แล้วก็ของทานเล่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูสิมีแซนด์วิชมีเค้กนะคะ แล้วก็มีมาการอง คุกกี้อะไรเต็มไปหมดเลย มีกาน้ำชาน่ารักน่ารักด้วยนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบานหน้าต่างสองบานนะคะ ที่มีแมวน้อยสีเทานั่งอยู่นะคะ ตามภาพที่พี่เดบบี้หามาจากอินเทอร์เน็ตนั้น ห้องเก็บเสื้อผ้าห้องนี้เนี่ยก็จะมีหลังคาสองสีนะคะ มีสีฟ้า แล้วก็สีชมพูชมพูแบบที่เห็นอยู่ในภาพนะคะ แต่ของพี่เดบบี้เนี่ยทำไมเป็นสีนี้ล่ะ <laughs> สงสัยจะเป็นสีชมพู แต่เนื่องจากว่าเขาเก่าแล้วล่ะ มันก็เลยกลายเป็นสีแบบที่เห็นอยู่นี่ไงคะ กลายเป็นสีส้มๆแดงๆแทนที่สีชมพูยังไงล่ะคะ แล้วก็ส่วนของแมวเนี่ยก็จะมีสองประเภทก็คือแมวดำกับแมวเทา พี่เดบบี้ได้เป็นแมวเทามา แน่น่ารักกว่าแมวดำแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> เราไปดูที่ด้านหลังของบ้านก่อนนะคะ ด้านหลังของบ้านก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นหน้าต่างทรงรูปหัวใจอีกบานหนึ่งนะคะ นี่บ้านหลังนี้สงสัยดอกไม้หอมแน่เลย มีผีเสื้อตอมตลอดเวลาเลย ด้านหน้าบ้านก็จะมีในส่วนของประตูที่มีลวดลายน่ารักมากนะคะ เป็นประตูบานสีชมพูอ่อนนะคะ ที่มีลวดลายของดอกไม้นะคะ แล้วก็ ตัวบานหน้าต่างเนี่ยก็จะมีรูปทรงหัวใจตรงนี้ด้วย นี่เราเปิดบ้านออกมาแล้ว ก็จะมี ช่องเก็บกระเป๋านะคะ ชั้นวางของ ส่วนถ้าเราเปิดด้านกระดาษแผ่นนี้ออกเนี่ยกางออกไปแล้วก็จะเป็นราวนะคะ ราวเอาไว้ตากเสื้อผ้าเอาไว้แขวนเสื้อผ้านะคะ นี่ ก็รูปทรงบ้านหลังนี้ก็เป็นรูปทรงเล็กๆนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ สบายๆ ไม่มีรายละเอียดจุกจิกสักเท่าไหร่นะคะ ตัวราวแขวนผ้าเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะคะ นี่แบ่งเป็น2ช่องนะคะ นี่แล้วก็ตรงฉากหลังก็เป็นกระดาษนะคะ มีหน้าต่างนะคะ ตรงกับหน้าต่างบานด้านหลังของบ้านนะคะ ตรงกันเลยนะคะ เป็นรูปทรงหัวใจ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหุ่นนะคะ หุ่นเอาไว้ใส่เสื้อผ้านะคะ แน่ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาของขวัญกล่องของขวัญกล่องเก็บของมีหมวกด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเดินทาง ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าถือนะคะ ของลิกะจังนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นแล้วก็ทรงหัวใจนะคะ มีชื่อคำว่าลิกะตรงนี้ด้วย ส่วนพื้นนั้นก็เป็นไม้นะคะแล้วก็มีรองเท้าแตะสีม่วงตรงนี้ และหมอนรูปหัวใจ2ใบค่ะ ส่วนด้านฝั่งนี้เนี่ย แน่ที่เป็นกระดาษที่เรากางออกแล้วก็จะมีเก้าอี้โซฟาสวยงามมาก เป็นเก้าอี้สีชมพู และโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เอาไว้แต่งหน้าหลังจากที่เราใส่ชุดเสื้อผ้าสวยๆเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องแต่งหน้าให้สวยด้วยให้เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ แน่มีโคมไฟสีม่วงนะคะ น่ารักมาก และมี chandelier เอกลักษณ์ของบ้านลิกะจังเลยจะต้องมี chandelier สวยๆเสมอเลย ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของที่มีหนังสือ4เล่มนะคะ เป็นสีต่างๆ แล้วก็มีกระจก2บาน เป็นรูปวงรีนะคะ แนวตั้ง แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง แน่ มีกล่องเก็บของของลิกะจังด้วย แน่เขาเขียนว่าลิกะแฮทเป็นกล่องเก็บหมวกแน่เลย แน่ ตรงโต๊ะนี้ก็มี นี่ กล่องใส่ลูกกวาด นี่ แล้วก็มี พู่กันนะคะ ปัดแก้ม แล้วก็มี ลิกะบิวตี้นะคะ เขาเขียนว่า ลิกะบิวตี้ น่าจะเป็นขวดโลชั่นไม่ก็น้ำหอมนี่แหละจ้า แล้วก็มีกระจกบานรูปหัวใจ เฮ้ ส่วนฝั่งนี้ที่เราบอกว่าเป็นช่องเก็บกระเป๋านั้น สามารถที่จะ เหมือนกับว่าเขาจะมากับแผ่นกระดาษนะคะ ที่เราเอาไว้รอง มันจะได้มีลวดลายนะคะ บนชั้นวางของนะคะ แล้วก็เหมือนอันนี้พี่เดบบี้ได้มาเป็นมือสองใช่ไหมคะ มันก็จะมาแบบนี้พร้อมกับตำหนิเล็กน้อยตรงนี้เหมือนน้องคนที่เป็นเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแปะสติกเกอร์เลอะเทอะเลย <laughs> แต่ว่าเราก็หยวนๆเนาะไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็มองไม่ค่อยเห็นเวลาเราตั้งแบบนี้นะคะ ซึ่ง ก็ถ้าดูตามภาพที่พี่เดบบี้หามาจากอินเทอร์เน็ตแล้ว เหมือนว่าเขาจะมีแผ่นสติกเกอร์ที่มาด้วยกันเป็นรูปลวดลายต่างๆ เช่น รูปตุ๊กตาหมีเอยอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไว้แปะนะคะ ตรงบานประตู หรือว่าจะแปะตกแต่งส่วนอื่นตามใจชอบได้เลยเหมือนกันค่ะ หูนี่ ความเป็นจริงเนี่ย เขาจะต้องมีไม้แขวนเสื้อมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเนื่องจากพี่เดบบี้ได้มาเป็นมือสองก็เลยไม่มี แหมเสียดายจัง ถ้ามีนะ สวยเลยเอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านบาร์บี้หรือบ้านลิกะจังนั่นเองนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยพี่เดบบี้เคยนำไปใช้ในละครบาร์บี้เรื่องช้อปปิ้งนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆยังไม่ได้ดูกันก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เดบี้จะแปะลิงก์เอาไว้นะคะ กดคลิกดูต่อได้เลย แน่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ น้องๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์ กด subscribe และคอมเมนต์ตามใจชอบเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เดบี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย